อยู่กับโชเฟอร์นะครับนี่
นางนางคนสวยที่สุดในปฐพีกับตือโป๊ยก่าย วันนี้เรามาอยู่ที่
เรือเป็ดบึง
ที่ สวน
สหลวงรอเก้านะถนนนั้นต้นที่เป็นบึงหนองบัวที่เราปั่นจักรยาน
ใช่ใช่ฝั่ง
ว่าไงเจ้าหัวนาได้เปล่า
ฝั่งข้างๆก็จะเป็นบึงหนองบอนนะคะทุกคนเดี๋ยวให้ทุกคนดูวิวรอบๆตอนนี้เราอยู่ในเรือ
แปด
นะคะทุกคน
เขาไม่นั่งปั่นอะไรหรือมาครับเอง
จะแป๊บนึงเดี๋ยวให้ เอฟ ซี ของเราได้ดู
มันจิ้ว
รอบๆก่อน ว่ามัน สวยจริงๆนะคะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องหน้าได้ไหมไม่ได้ อยากให้ทุกคนได้มานะคะวันนี้บรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวให้ดูข้างในเรือเป็ดของเรานะคะ เอาไปเลยค่ะพี่สร้างไปหนึ่งสองสามไป ตอนนี้เราอยู่แทบจะกึ่งกลางของสระนะคะ
ยังกึ่งกลางตรงนู้นตรงวัดอ่ะเฮ้ยวัดมันไม่ใช่กึ่งกลาง
เป็นไงพี่สร้างวันนี้พี่สร้างโอเคไหมสนุกไหม
สนุกอยู่พอมันเป็นโชเฟอร์
แต่ว่าเมื่อเช้านะคะ ทุกคนนาจะเล่าอะไรให้ฟังว่า
อย่าว่าแล้วขอรับขอรับขอรับ ไปไป
โอเคโอเค ยังไม่เล่านะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก นางๆขออนุญาตเล่าให้ทุกคนฟังนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ครั้งนี้โอเคเห็นแก่ ปรับปรุงตัวดีขึ้นนางๆจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นู่นเราไปตรงนู้นเรา
มันกลับกล้องไม่ได้อะพี่สร้าง
ก็มันจับไม่ได้อยู่แล้วไงอันนั้นมันภาพดำ
อ๋ออยากให้ทุกคนเห็นจังเลยเดี๋ยวเดี๋ยว วิดีโอหน้าเดี๋ยวกลับกล้องหน้าให้ทุกคนดู เรือเป็ดของเราอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทสี่สิบนาที นะคะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรา รู้สึกว่าถ้าเรากลับไปทันเวลาแล้วก็น่าจะได้เงินประกันคืนหกสิบบาทก็คงจะอยู่ที่ประมาณหกสิบบาทสี่สิบนาที
หนูหนูหนูบังคับ
แล้วพี่สร้างบังคับยังไงเนี่ยมันไม่มันไม่ไปเลยทุกคนมันไม่ไปเลยแล้วก็ปั่นจุลังจุลังจุลังอยู่กับพี่สร้างสองคน ไปใกล้ๆไอ้นี่ให้หน่อยได้ไหมคะพี่สร้างเนี่ย
วัดอ่ะ
นางๆอยากเจอศาลาเนี่ยค่ะ เลี้ยวซ้ายค่ะเลี้ยวซ้ายค่ะพี่สร้าง
แล้วแล้วต้องรอเรือมันแล้วเองต้องไปไปตามเรือ
โอ้นางๆกลัวโทรศัพท์ร่วงลงในบึงมากเลย วันนี้อากาศดีมากครึ้มๆว้าว
เฮ้ย
ทุกคน มี
ตัวเงิน ตัวเงินตัวทอง
มีเจ้าถิ่น
ตัวเงินตัวทอง
นอนลอยน้ำอย่าง สุขกายและสบายใจอย่ามาหาเรานะนอนนะอยู่ไกลๆกันเลยก็พอ อ้อมอ้อมอ้อมไอ้นี่สิพี่สร้างอ้อมไอ้เนี่ยอ้อมศาลา สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนที่อยู่ที่พระรามเก้าแล้วก็ที่อยู่ที่อ่า
บ้านโนนจานแล้วก็กรุงเทพ
บ้านโนนจาน ทุกคนด้วยนะคะ เลี้ยวขวาเลี้ยวขวามันจะเข้าไปในตารางศาลา พี่สร้างต้องเลี้ยวขวาแล้วก็อ้อมซ้าย
ฮะไม่เบาๆให้ให้นี่ไงให้เร็วให้เร็ววันเดียวให้ช้าๆ
อ่าแล้วก็ตรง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 แล้วก็ถีบ
ไม่ต้องจับ มันเกี่ยวคนขับ
นี่อัดวิดีโออยู่นะยังจะฟาดงวงฟาดงาอีก
เดี๋ยวผมถือกล้องให้
เดี๋ยวไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวมันร่วง อยากให้ทุกคนเห็น
รีบ
ตอนนี้กำลังปั่น กันอยู่ แล้วก็นี่ก็เป็นน้ำข้างล่าง
หยุดเบรก เป็นไงทุกคนไม่น่าอยู่เดินเดินดูปล่อยคนเดียว ไม่เอาลองปล่อยก่อน
สนุกมากวันนี้
ไม่นั่งปล่อยขาเดี๋ยวเราลองปล่อยขาคนเดียว
อ๋อมันจะโดนหัวเข่าฉันน่ะสิ
เป็นไง
วันวันนี้อากาศดีเหมือนฝนจะครึ้มๆฝนจะตกแต่อย่าตกเลยนะ กำลังสนุกสนานเฮฮากันอยู่
เป็นไงเป็นไงเห็นไหม
เดี๋ยวเราจะ
ผมไปโชว์ผู้นางนาง
อ้อมอ้อมศาลาสิ อ้อมอ้อมอยากไปดู
เอามึงให้เร็วให้เร็ว
อ๋อมันมันอ้อมไม่ได้มันไปได้แค่ใกล้ๆ
ใช่ไงคุณไม่รู้
รู้สึกครั้งก่อนที่เธอเป็นเบบีเราน่าจะขึ้นตรงฝั่งนู้น โอ้โหกอดอกนะคะทุกคนอากอดอกนะคะทุกคน
สิคะ
ดู ฝีมือนะคะดูฝีมือเธอใส่แว่นตาดำไหม
หนูปั่นหนูมองไม่เห็นนะคะเอาเอาหมวกไว้ตัวนี้
โหเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้นะคะทุกคน เงยหน้าขึ้นมาดูหน่อย ทักทายทักทายทุกคน โอ๊ยแดดเริ่มออกแล้วแดดลำไรกำลังพอดีไม่ร้อนเกิน นางนางก็
เดี๋ยวผมไปหาเพื่อนๆนะ
นางนางก็ เป็นคนนั่งสบายสบาย เพราะว่าเขาไม่ให้นางนางปั่นแล้วนางนางก็ไม่ปั่น
ก็ลองปั่นก็ลองไปก่อนคนเดียว
เพราะนางนางก็นั่งสบายสุขกายสบายใจไป ตามประสาประสี
คุณอยากไปไหนเดี๋ยวผมพาไปเบรกก่อน
ไปฝั่งนู้นได้ไหมพี่สร้างตรงนู้นไปตรงนู้นได้ไหมพี่สร้าง
ตรงที่มันมีรั้วเหรอ
ใช่ใช่ไม่ไม่เลยไปอีกเลยไปอีกปั่นไปให้มันรอบๆ
ไปตรงศูนย์นั้นใช่ไหม
ใส่หมวกด้วยค่ะเดี๋ยว ยู วี เอ ยู วี บี ยู วี ซี ยู วี แซด สนุกไหมทุกคนดูเขาก็เขาจะตำกันแล้วทุกคนเขาจะตำกันแล้วทุกคนเห็นไหม นู่นเขาจะตำกันแล้ว เรือเขาจะตำกัน
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผม
เราก็ใส่ชูชีพเพื่อความปลอดภัยด้วยนะคะทุกคน
เดี๋ยวจะปั่นไปช่วย
ไม่ต้องไปใกล้เขาพี่สร้างเราจะไม่ไปใกล้เขาเดี๋ยว
ไม่ละผมจะวนตรงนั้นไง ระวังระวังหัวเข่า โอเค ไม่ช่วยผมเลยเนาะ รอเล่น
ก็คุณบอกว่าคุณจะปั่นเอง
ก็บอกว่ารอเล่น อ๋อรอเล่นไงผมมาคนเดียว
วันนี้อากาศดีจริงๆทุกคน
แต่ผมจะพานางนางไปวนตรงนู้นเนี่ยตรงนู้นเขาไปถึงตรงนู้นแล้ว
อ๋อ นี่ไงตรงที่คุณลุงซีเคียวลิซี่บอกว่าที่ต้นมะพร้าวเยอะๆก็ขึ้นได้แล้วว่า แต่ว่าเรามาขึ้นตรงนี้ ตรงนี้ก็ขึ้นได
เดี๋ยวไป้หาตัวเงินตัวทอง
เพราะว่าเราเข้าตรงประตูห้ามันก็จะใกล้ๆกับ เอ่อ ที่ไปทะลุไป
คุณหนึ่งบอล
บึงหนองบอน ถ้าเกิดว่าใครอยากจะปั่นจักรยานก็ไปบึงหนองบอน
ไม่เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปหา
ถ้าใครอยากปั่นเรือเป็ดก็มาที่สวนหลวงรเก้า
เดี๋ยวผมไปหาตัวเงินตัวทอง นู่นเลย
ไม่ต้องไปหานอนหรอก ให้นอนอยู่ของนอนไป ตอนนี้นางๆสบายดากมากเลยทุกคน โอ้ขอโทษค่ะทุกคนที่นางๆพูดไม่พอ นางๆสบายมากเลยนะคะ มีพี่สร้างคอยปั่นให้นางๆพี่สร้างเป็นไงโอเคไหม
ทำไง
พี่สร้างหอบแล้วอ่ะเต่าห้าภาพเลยอ่ะ
เอ้า ลงเหรอ ลง วน
อวยอวยไส้จังหน่อยว่าเราจะเราจะไปทางนู้นกันทุกคน
ใช่ไง
เราจะไปทางนู้นกันนะคะ
ผิดทาง
ทุกคนเราจะได้แบบว่า
ลืม นึกนึกว่าต้องไปทางนู้น
พี่สร้างฝันด้วยค่ะพี่สร้างฝันด้วยค่ะ ถ้ามันไม่มืดจะก็แต่ว่าบึงหนองบอนปิดเร็วสี่โมงเขาก็ปิดแล้วอ่ะ
เอาเร็วเร็วเดี๋ยวไปเจอตัวเงินตัวทอง เดี๋ยวเร็วเร็ว
ดังนั้นว่าหลังเราต้องออกมาจากบ้านเร็วกว่านี้แล้วก็มาสองที่แล้วก็เข้าไปกินข้าว
ผมเป็นเจ้าหน้าที่นะ ให้เดินไปตามกระแสอะไร
ไปให้ลอยละลอยไปละลอยละลอยละลอย เป็นไงทุกคนสนุกไหมคะ
คนไม่สนุก ถ้ามีโอกาสผมอยากให้ทุกคนมาดูสนุกจริง
อ่ะ จริงจริงสวยจริง
สวนหลวงรเก้านะทุกคนใครอยู่จังหวัดอะไรก็มาได้เลยโรงเรียนอะไรก็มาเลย
จริงจริงตอนนี้มีน้องเก๊กฮวยมาถึงที่ ที่สวนหลวงรเก้าแล้ว
แก้งหวยคือรถรถไฟฟ้าสายสีเหลือง
รถไฟฟ้าสายสีเหลืองมาลงที่สถานีสวนหลวงรเก้าแล้วก็นั่งวินเข้ามาคนละสิบห้าบาท
แล้วมันมีร้านหมูกระทะชาบูด้วยนะ ตรงห้าง
มันอยู่ข้างๆไอ้นี่มันที่ห้างมันมีร้านหมูกระทะ
ชนปะเนี่ยเลี้ยวมา ถ้าถ้าช่วยปั่นมันจะเร็วนะอ่ะลองเธอเธอเธอลองช่วยก่อนปะล่ะ
เอาหยุดก่อนมันจะไอ้ที่โดนหัวเข่าจะตอนนี้นางๆก็ช่วยซื้อปานนะคะทุกคน
เสียวอ่ะ อายุด
ไป
หยุดก่อน
เธออ้อมไปตรงไปตรงนู้น
ใช่ไงเธอหยุดก่อนเดี๋ยวฉันปั่นเอาไหม
ก็ให้ช่วยเดี๋ยวก็ไม่ให้ช่วยแล้วทุกคนว่ายังไง ทุกคนว่าพี่สร้างเรื่องมากหรือเปล่าถ้าเรื่องมากกดหนึ่งถ้าไม่เรื่องมากกดสอง
โอเคงั้นอ่ะแม่นางลงเลยลง ลง
ถ่ายวีดีโออยู่นะคะทุกคนนี่นี่คือนิสัยจริงๆของพี่สร้างนะคะทุกคนต้องรับให้ได้นะ
ลง ลาเล่น อ่ะลงสิลงเลย บ่นมากก็ลงไป ผมผมผมร้อนเนี่ย คันนี้แบบ พ้นเห็นเรือนั่นไหมอะลูกเป็ดสามตัวเดี๋ยวผมไปจอยกับเขาไปจอยเอติ้ง
โอ้แดดรำไรเราไม่ดีนะที่ทา sunscreen มาเยอะหน่อย
ถ้าถ้าเราเอาน้ำมาก็ดีดิ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันที่ อี พี สองนะคะเดี๋ยว อี พี สองนางๆจะให้ทุกคนดูกล้องหน้านะคะว่า ในขณะที่เราปั่นเรือหรือว่าทัศนียภาพรอบๆมันเป็นยังไงอ่ะบ๊ายบายกันนะคะพี่สร้างบ๊ายบายเจอกันที่ อี พี สอง